ครับผมก็สวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงพี่สาวพี่ชายทุกท่านด้วยครับผม นะมาดูชมต้นนี้นะครับผมชวนชมปัญหาจะไม่ค่อยแตกยอดแตกใบแตกกิ่งให้ ก็จะเป็นในช่วงฤดูด้วย และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมที่สำคัญเลยนะ เราต้องเปลี่ยนสูตรปุ๋ยด้วยนะครับ ผมปุ๋ยที่เราให้อยู่จะเป็นสูตรอะไรก็ตามแต่นะ ที่เราให้ หรือไม่เคยให้นะหรือที่เราให้แล้ว เรากลับมาเปลี่ยนสูตรใหม่นะครับ ผมเพื่อจะทำให้ชวนชมได้กิ่งนะครับผม เริ่มต้นจะเอาหัว ผมจะใส่ยี่สิบยี่สิบนะครับผม ถูกไหมไม่ใช่สิบหกสิบหกสิบหก ว่าพิษไหม แล้วก็จะเอากิ่ง กลับมาใช้สิบห้าสิบห้านะครับผมสิบห้าสิบห้าถ้าจะเอาดอกต้องแปดยี่สิบสี่ยี่สิบสี่นะต้องการเอาดอก อันนี้เปลี่ยนมาเป็นสิบห้าสิบห้าทำให้ชมเริ่มมีกิ่งมีใบออกมา แบบนี้นะครับผมเราก็จะได้ชมที่มีใบมียอดมีอะไร แล้วก็ต่อไปถ้าเราต้องการดอกเราไม่ต้องไปเร่งปุ๋ยอะไร เราก็ได้ดอก แต่ว่าถ้าเราต้องการดอกใส่ แปดยี่สี่ยี่สี่นะครับผมสูตรนี้ทำให้ชมชมออกดอก เอาลงต้นนี้ ไม่ได้ขายมาขายเนี่ยไม้ฮอลแลนด์ดอกแบบนี้แหละนะธรรมดาแต่ว่ามีความสวยอีกแบบหนึ่งนะมีเอกลักษณ์ของเขาแต่ละดอกจะไม่เหมือนกันนะครับว่ามีความสวยความหวานความผิว เราเร็วไปบ่ นะครับผม ฮอลแลนด์นะครับผมไปปลูกแบบนี้เป็นไม้ต้นใหญ่สวยนะไปแต่งกิ่งได้หมดนะ ไปทำฟอร์มได้หมดนะเผื่อเราจะชอบแบบนี้ ห้าต้นนี้สองร้อยรวมส่งนะครับผม แต่ยังไม่พอ เดี๋ยวผมตื่มให้อีกต้นหนึ่ง เนี่ยต้นนี้ผมเห็นว่าฟอร์มสวยนะ โครงสร้างสวย ดอกไม่รู้ว่าแบบไหนหรอกเนาะฮอลแลนด์อ่ะ มีกิ่งเยอะเติมให้ต้นสวยๆเลยเอาไปเป็นหกต้นสองร้อยบาทรวมส่งหกต้นนี้ครับผม เนี่ยกำลังอินเทรนด์กันนะไม้แบบนี้กำลังชอบกันเลยกำลังทำกัน กำลังทำโชว์กันแต่งกิ่งแต่งอะไรกัน แล้วก็ทำให้ออกดอกเยอะๆเอาไปเลี้ยงดูไหมหกต้นนี้เอาไปเลยห้าร้อยไม่ใช่ห้าร้อยว่าพิษนะหกต้นสองร้อยบาทครับผมหกต้นสองร้อยบาทชุดนี้ครับผมรวมค่าส่งเรียบร้อยเบ็ดเสร็จเอามาสองร้อยเอาไปหกต้น เมื่อยเดี๋ยวต้องไป ไปไปทำงานครับผมไปเฮ็ดเวียกก่อนเด้ออยู่ทุ่งนาโอเคขอบคุณท่านด้วยที่มาเยี่ยมชมขอบคุณและสวัสดีครับผมสวัสดีครับ